โหราพยากรณ์นะครับเป็นศาสตร์ว่าด้วยการศึกษาวงจรแห่งพระอาทิตย์ พระจันทร์และก็ดวงดาวทั้งหลายในสุริยะจักรวาล ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็เชื่อกันว่าตำแหน่งต่างๆของดวงดาวทั้งหลายนั้น จะมีความสัมพันธ์และก็มีอิทธิพลต่อเหตุการณ์ต่างๆบนโลกใบนี้ ดังนั้นจินตนาการเกี่ยวกับตำแหน่งของดวงดาวบนฟากฟ้าที่อยู่ว่ารายล้อมโลกของเรานี้เนี่ยจะสามารถวิเคราะห์เพื่อทำนายปรากฏการณ์ต่างๆแล้วก็ชะตาชีวิตของมนุษย์ได้ ซึ่งเขาจะมีการแบ่งเป็นจากราศีนะครับ สิบสอง กลุ่ม บนเส้นสุริยวิถีด้วยกัน กลุ่มดาวจากราศีทั้ง สิบสอง ดวงก็จะถูกแทนที่ด้วยสัญลักษณ์ทางดาราศาสตร์ ให้มีความสัมพันธ์กับช่วงเวลาของแต่ละเดือนในหนึ่งปีนะครับ แม้ว่าการศึกษาจากราศีจะต้องใช้เวลาในการศึกษาอย่างยาวนาน แล้วก็ยาก